หนีห่าวค่ะ สวัสดีค่ะ
你好ครับ สวัสดีทุกคน ผมเสี่ยวซานเอง
ใช่ ฉันซูมี่
สามีภรรยา เออไม่ใช่ เออใช่ เออใช่ ถูก เสี่ยวซานอายุ 18 ปีครับ อายุ 18 เมื่อวันที่ 10 เดือนตุลาที่ผ่านมานี้เอง ขอบคุณครับ ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยครับ เป็นอาจารย์สอนวิชาดาบครับ ก็แค่นั้นแหละ ไปฟังซูมี่แนะนำตัวดีกว่า เออเสี่ยวมี่ก็ได้นะ เรียกเสี่ยวมี่ก็ได้ เธอเป็นเมียผม
ใช่ค่ะ ฉันซูมี่ หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าเสี่ยวมี่ก็ได้นะคะ เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนตุลา ก่อนวันที่ 10 อีกนะ นั่นแหละ ก็ขอบคุณค่ะ อายุ 18 ปีแล้วนะ บาย
What about me? What about me? What about me and you together? Something that could really last forever.